ตำพริกเหลืองกับกระเทียมพอหยาบๆนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นก็นำหน่อไม้ลงลวก หน่อไม้ที่ใช้วันนี้เป็นหน่อไม้สดนะครับ ให้เราซอยเป็นเส้นเนาะ เมนูกับข้าวง่ายๆ สไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ชมเสร็จแล้วสามารถทำตามแล้วก็อร่อยได้เลย ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ พริกกระเทียม พริกเหลืองเนี่ยจะให้สีสันที่สวยงามนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นพริกแดงจินดาได้นะครับ ผัดให้พริกกับกระเทียมส่งกลิ่นหอมฉุยก่อนนะครับ โอเค ตามด้วยลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเนี่ยให้ผ่าซีกนะครับ แบ่งครึ่งเนาะ สีสันมาแล้วครับ ให้ปรุงรสเลยครับด้วยซอสหอยนางรม โอ้โหหอมครับ น้ำปลา ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์เล็กน้อย ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้ทันทีเลยครับ ผัดให้เข้ากัน แล้วผมจะขอเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ใช้เป็นน้ำล้างครกเนาะ ใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มความหอมให้เราใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลย ความหอมจะได้อบอวลอยู่ในผัดหน่อไม้ของเราเนาะ นี่ครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหน่อไม้ผัดพริกเหลืองใส่ลูกชิ้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ มื้อนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยถูกใจแล้วนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ